เด็กอาฟันนี่คิโช อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ
เด็กครับ มีอะไรซ่อนอยู่ข้างหลังครับ โอ้โห เราจะมาเล่น Bubble กันเหรอ ลายอะไร ขอดูลายก่อน อะไรเนี่ย
แมว
แมวดำ
แมวกับตัน
แมวดำ แมวกัปตันอเมริกา
นี่
มา มา เปิดเลยครับ โอ้โหเด็กก็มีเหรอ โอ้โหเด็กๆ โอ้โห ได้สีเขียวเป็นรูปหัวใจ
แม่ดู
ไหน ชิง ตริง โอ้โหนี่มืดแล้วยังเล่นกันอยู่อีก เฮ้ย
เป็นเล็กตันยา เย้ ตันยา แม่ดูนะคะเป็นทานอสชิง
นี่ โอ้โห
ชิง
อือตีแตกเลย
ชิง
นี่นี่
ไม่นะเป็นทานอส
ทานอสอะไร
ทานอสถ้าถ้าดีดนิ้วทุกอย่างก็จะหายไป
อ๋อ เอาแย่งกันแย่งกัน เฮ้ย โอ้โห
ใคร
โอ้โห เอาหน้าไปใส่มายากลมายากล เอามายากล
โอเค
อุ้ย โห นี่เล่น นี่เล่นเป่าฟองตอนมืดนะเนี่ย มืดแล้วเนี่ย
แม่ดู ฟองแต่ว่าไม่มีวันหมด ฟองแต่ว่าไม่มีวันหมด
หืมหืม วิ่งยาวได้ไหมคะ วิ่งยาวได้ไหม วิ่งยาวแบบเป็นงูเลยนะ เอาตัวใหญ่ๆยาวๆ นี่เดี๋ยวน้ำเราจะหมดก่อน เราต้องรีบวิ่งยาว พร้อม ไม่เห็นเป็นเลย อืม โหมันเล็กมาก
ก่อนอื่นนะจะเทน้ำใส่นี่
ไม่เอาจะมาเทใส่แม่ยังไง หืม โอ้เด็กทำน้ำหกหมดเลย น้ำฟองหกหมดเลย <laughs> เด็กก็เป่าเป็นเหรอเด็ก นี่เราย้ายมาสนามหญ้า เพราะว่ามันมืดแล้ว นี่เราย้ายมาตรงนี้อะเด็กฮาร์ปจะหมุนแล้วนะ นี่จะมืดเล่นเล่นให้หมด หมดเสร็จแล้วเราเข้าบ้านกัน
ต้องโยน
โอ้โหเด็กเป่าเล็กมาก ว้าว
Big bubble
เฮ้ย ไหน อย่าเดินมานี่มันมืด ถอยไปครับ นี่จะหมดแล้วนะ เหลือแต่ฟองแล้วเนี่ย อ่ะอีกครั้งหนึ่งจะไปแล้วครับ นี่เราจะเข้าบ้านแล้วมันมืดแล้ว เย่เย่โอ้โห ตีแตกหมด นี่ หมดเลยหมด โอ้ยเหลือนิดนึง เททิ้งเลยเหรอ เด็กครับ
เก็บแล้วจะได้ล้างมือ
เก็บแล้วโอเคครับ ไปแล้วเข้าบ้านมืดแล้วเนี่ย อุ้ยไปบ๊ายบาย เฮ้ย ไฟติดเอง เฮ้ย
มันก็ติดเองอยู่แล้ว
<laughs> ไม่ใช่ผีหลอกเหรอ มั่วเหรอ อ่ะไปเร็วปะอุ้ยเด็กเอาเข้าบ้านไม่ได้นะ เป่าฟองอ่ะเก็บเลยเด็กคะบอกบอกน้อง